ท่านวีระศักดิ์คะวันนี้อยากจะให้พูดถึงการจัดงานของงานเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยอะค่ะที่จะจัดที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แถวแถวสวนจตุจักรที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะคะ 2-11 ธันวาคมนี้ที่มารายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะงานนี้ค่ะ
ครับในระหว่างวันที่2ถึง11ธันวาคมนี้ก็คือเริ่มจากวันนี้นะครับเป็นต้นไปตลอดทั้ง10วันเริ่มตั้งแต่9โมงเช้าไปจนถึง2ทุ่มก็จะมีกิจกรรมการ
ครับ
จัดงานเพื่อนพึ่งพางานเพื่อนพึ่งพาเป็นกิจกรรมที่ปกติมีแทบทุกปีครับ โดยหลักการแล้วคนที่มักจะไปก็จะเป็นพวกผู้ที่สนใจว่าเอ๊ะ อาหารการกินของอร่อย ข้าวของที่เอามาขายจำหน่ายของที่ระลึกจากร้านพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆก็จะมาออกหน่วยออกร้านกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่คนมักจะนึกถึงและจำได้ อย่างที่สองก็คือว่าคนไปแล้วเนี่ย เนื่องจาก งานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากปีนี้เป็นอายุ 27 ปีของการจัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา โดย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ
ครับ
ซึ่งเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของราษฎรที่ไปประสบภัยจากเหตุอุทกภัย เริ่มไปย้อนหลังไปครับตั้งแต่ 27 ปีที่แล้ว ประเทศไทยมีน้ำท่วมหนักในปี 2538 แล้วก็ปีนั้น
ค่ะ
พระองค์หญิงท่านก็ออกเสด็จเยี่ยมราษฎรที่ ถูกผลน้ำท่วมกระทบ จำได้ว่าปีนั้นเป็นปีที่ น้ำท่วมใหญ่มากนะครับตลอดทั้งพื้นที่ภาค กลางแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ย
ครับ
น้ำบ่าลงมา ผู้คนเดือดร้อนแล้วก็ เมื่อเจ้านายท่านเสด็จออกไปก็ไปช่วยเหลือราษฎรเหตุการณ์อันหนึ่งเกิดขึ้นตอนที่พระองค์หญิงท่านเสด็จอยู่แถวแถวถนนจรัญสนิทวงศ์นี่เองนะครับเพราะว่าน้ำท่วมเข้ามาในกรุงเทพแล้วด้วย
อืมค่ะ
ท่านก็อยู่บนเรือ ก็ราษฎรก็ยังแช่อยู่ในน้ำแล้วก็รับถุงยางชีพความช่วยเหลือต่างๆที่ทางหน่วยงานของรัฐ และภาคประชาชนช่วยกันระดมออกไปส่งให้ พระองค์หญิงท่านไปเยี่ยมแล้วก็มีประชาชนคนหนึ่งรับของเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยื่นเงินขึ้นมา20 บาทเป็นธนบัตรเปียกๆครับ
ครับ
พระองค์หญิงท่านก็สงสัยว่าทำไมถึงยื่นเงินให้ท่าน ราษฎรผู้นั้นบอกว่า ท่านจะได้มีทุนไปช่วยประชาชนคนอื่นๆต่อไปอีก
โอ้
ด้วยเหตุการณ์อันนั้นนะครับ เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งเป็น ฐานันดรศักดิ์ของท่านณเวลานั้นนะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
จึงมีดำริที่จะตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อจะทำงานเรื่องนี้ต่อ งานของมูลนิธิก็คือมุ่งที่จะไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรที่ประสบภัยทางด้านอุทกภัย 27 ปีที่ผ่านมาทำให้เราเก็บสถิติจนกระทั่งเราทราบครับว่าในฤดูน้ำหลาก หลังล่วง พอเริ่มหน้าฝนมากลุ่มที่จะโดนกลุ่มแรกผลกระทบด้านนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ดินโคลนไหลถล่มอันนี้มักจะเป็นพื้นที่ชันในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ ครับ
ก็จะต้องมีการส่งความช่วยเหลือเข้าไป ต่อมาเมื่อน้ำฝนตกลงมามากๆก็จะเริ่มท่วมในภาคเหนือและภาคเหนือตอนล่างก่อนจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่าง พอหมดฤดูฝนไปแล้วภาคกลางตอน บนตอนล่างเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะใกล้ปกติ ก็จะไปเริ่มกลายเป็นมรสุมก็จะไปที่ภาคใต้ตอนล่าง
ค่ะ
นะ แล้วก็หลายปีก็จะมีเรื่องมรสุมที่เข้ามาจากทะเลจีนใต้ก็จะทำให้พี่น้องที่อยู่ในภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลและก็ลุ่มน้ำโขง ก็จะเกิดภัยน้ำท่วม ก็เลยทำให้ได้เห็นนะครับว่า งานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจึงเป็นการทำงานตลอดปี เรื่องแรกคือตลอดปีเรื่องที่สองก็คือว่า ปัญหานี้ยังคงเกิดขึ้นอยู่ทุกๆปี ไม่เพียงแต่ พื้นที่หลายที่เนี่ยโดนน้ำท่วมซ้ำซากเดี๋ยวนี้เริ่มมีน้ำท่วมในพื้นที่ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย ส่วนหนึ่งมาจากการพัฒนาที่ยังขาดประเด็นเรื่องความยั่งยืน สร้างเมืองขวางทางน้ำบ้างอะไรบ้างหรือการไม่สามารถรักษาป่าต้นน้ำลำธารจึงไม่สามารถ ดึงดูดน้ำเอาเก็บไว้ในป่าเอาไว้ได้มากพอ
ค่ะ
งานเหล่านี้เมื่อพัฒนามาแล้วจึงก้าวมาสู่นอกจากมิติเรื่องการบรรเทาทุกข์ ส่งถุงยังชีพไปช่วยเหลือพระราชทานแล้วก็หันมาสู่เรื่องของการ พูดถึงเรื่องการเตือนภัยล่วงหน้า
ครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถรู้ล่วงหน้าให้ได้นานที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็เฉพาะเจาะจงกลุ่มที่สุดเพราะถ้าหากว่ารอดูเฉพาะจากประกาศทางการประกาศทางการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการประกาศทีละภาคหรือว่าการบอกทั้งประเทศว่าวันนี้ฝนจะตกชุกพรุ่งนี้ฝนจะหนาแน่นแต่ว่าพื้นที่หลายพื้นที่เขาไม่รู้ว่าตกลงของเขาเนี่ย
ค่ะ
มีความเสี่ยงก่อนคนอื่นแล้วหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยงานหนึ่งที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาได้ร่วมกันกับเครือข่ายของภาควิชาการและก็หน่วยงานของรัฐเจ้าของพื้นที่ ก็ออกไปติดตั้งครับสิ่งที่เรียกว่า telemeter ก็คือมาตร
ครับ
ระบบโทรมาตร ระบบโทรมาตรมันจะช่วย ตรวจสอบ real time นะครับว่า มีน้ำฝนลงมาเท่าไหร่ในถ้วยตวงของเขา
ครับ
ขณะนี้เมื่อปริมาณเป็นแบบนี้ในหมู่บ้านนี้และอยู่ต้นน้ำดังนี้มันจะนำให้มีน้ำปริมาณประมาณเท่าไหร่มุ่งไปในทิศทางไหนจะได้รีบเตือนภัยเหล่านี้ก็จะสามารถแจ้งไปยังชุมชนหรือรายตำบลได้ ก็จะช่วยทำให้ราษฎรเนี่ยพ้นจากเรื่องของความเสียหายได้ดีสถิติใน 3-4-5 ปีที่ผ่านมานี้ชัดเจนเลยครับว่า น้ำท่วมบ่อยขึ้นแต่ความเสียหายที่มีถึงราษฎรเนี่ยกลับน้อยลงเพราะว่าสามารถเตือนภัยได้ล่วงหน้าเขาจะได้อพยพหลบหนีกันได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องสองละครับเรื่องที่สามก็คือว่าพื้นที่ท่วมซ้ำซากยังคงมีอยู่ และเขาก็จะเดือดร้อนมากแม้น้ำหายไปแล้วน้ำลดไปแล้วก็จะต้องช่วยเขาไปฟื้นฟูวิถีชีวิตฟื้นฟูเรื่องการทำมาหากินฟื้นฟูในเรื่องของเพาะ ปลูกพืชพันธุ์ของเขาตัวอย่างกรณีตัวอย่างครับในภาคอีสานสกลนครน้ำท่วมเป็นประจำบางปีท่วมมากจนกระทั่งไปท่วมโดน แปลงที่เขาปลูกต้นครามซึ่งเขาใช้ในการย้อมผ้าของเขา ผ้าครามของเขามีชื่อเสียงเพราะฉะนั้น แม้ผ้ามีแต่ไม่มีครามไปย้อมเขาก็ขายของไม่ได้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาต่อไม่ได้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากก็ร่วมกับเครือข่ายภาควิชาการมหาวิทยาลัยในการเพาะกล้าเหล่านี้แล้วก็เอาต้นที่เป็นต้นครามเนี่ยส่งมอบให้เขาเพื่อให้เขาสามารถที่จะมีต้นครามใช้ต่อเนื่องได้นี่เป็นตัวอย่างนะครับหรือในบางกรณีที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
น้ำท่วมหนัก พอน้ำท่วมนองเข้าไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ เขามีมูลดินของเขาที่ใช้มาตลอดเวลานานแล้วเพื่อใช้ดินนั้นเหมาะแก่การปั้นเป็นเตาอั้งโล่ที่ชาวบ้านซื้อใช้กัน
ค่ะ
พอน้ำพ้นไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามูลดินเหล่านั้นถูกน้ำซัดหายไปหมดละลายไปหมดเลย ชาวบ้านไม่ได้มีอาชีพในด้านการเกษตรเพาะปลูกหรอกครับเขาทำเรื่องปั้น เตาขาย
ครับ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาก็ได้รับทราบก็ ทรงมีพระกรุณาโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราทิพยบดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาซึ่งเราเรียกกันท่านว่า พระองค์ภาของเราก็ทรงพระราชทานเสด็จไปเองไปพระราชทานดินเป็นคันรถคันรถเลยนะฮะต้องไปหาซื้อจากที่อื่นให้มีคุณสมบัติเดียวกันเอามาเทกองแล้วก็
ครับ ฮะ
ส่งพระราชทานให้กับราษฎรที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ดีใจว่าเขา มีความสามารถและมีความ ละเมียดละไมในเรื่องการปั้นเตาอั้งโล่เขาก็ได้ดินเหล่านี้กลับมาทำงานของเขาต่อ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับว่านั่นคือประวัติของการตั้งมูลนิธิทีนี้งานวันเพื่อนพึ่งพาจึงมากกว่าแค่การเชิญชวนให้คนเมืองเนี่ยไปซื้อข้าวของช้อปปิ้งแต่จริงๆแล้วเมื่อไปแล้วเราก็จะจัดนิทรรศการการสาธิตกิจกรรมการเชิญให้ผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เป็นเครือข่ายของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากตลอดจนถึงผู้คนจากตัวแทนชุมชนท้องถิ่นที่เคยได้รับความช่วยเหลือนั้นเขาก็จะมาอยู่ที่นั่นเพื่อจะอธิบายความผ่านระบบนิทรรศการบ้างการสาธิตบ้างการมีกิจกรรมร่วมบ้าง
ครับ
เพื่อให้คนเมืองซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะเคยเห็นแต่ภาพนิ่งว่ามีน้ำท่วมที่ไหนที่ไหนแต่เขาไม่เคยได้มีโอกาสสัมผัสกับคนที่ถูกน้ำท่วมหรือคนที่ออกไปช่วยเหลือน้ำท่วม
ครับ
เรามีการแสดงสาธิตเรื่องวิธีการช่วยเหลือคนเวลาที่น้ำท่วมบ่อยครั้งนะครับน้ำท่วมเข้าไปในโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วจะต้องส่งทีมเข้าไปมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาซึ่งมี อาสาสมัครที่กระจายกันอยู่นั้นเนี่ยและมีความเชี่ยวชาญเขาก็จะเก่งในเรื่องการผูกเชือกผูกเงื่อนการใช้เรือท้องแบนการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลการเอาเปลเข้าไปช่วยเพื่อจะพาผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงให้ออกมาจากพื้นที่น้ำท่วมได้บางกรณีก็เป็นเรื่องที่ให้คนสามารถมาร่วมในการบรรจุถุงยังชีพได้ครับในงาน ซึ่งก็จะมี ประสบการณ์ที่เราสะสมมานานนะครับพระองค์หญิงท่านเนี่ย ทรงสังเกตตั้งแต่ว่าเวลาที่ขนของเยอะขนาดนั้นถุงยังชีพเดินทางมากขนาดนั้นหนึ่งต้องใช้เวลาต้องวางแผนล่วงหน้าว่าถุงยังชีพควรจะไปกองรอที่ใดสองในตอนเวลากรอกของเข้าถุงยังชีพนั้นอะไรควรจะลงก่อนอะไรควรจะลงหลัง
ครับ
บรรดาของที่อาจจะหกตกแตกของที่จะถูกบีบเบียดจนกระทั่งมันบูดเสียก็จะต้องหาวิธีในการลงที่ถูกต้องอันนั้นก็จะเป็นการสร้างทักษะบางอย่างครับเพื่อทำให้คนเมืองที่แทนที่จะมาร่วมแล้วก็แค่อาจจะแค่ร่วมบริจาค แต่ว่าเขาได้เห็นเลยครับว่า เงินที่เขาได้ส่งให้เข้าไปในมูลนิธินั้นเนี่ยมันถูกเอาไปใช้อย่างระมัดระวังในการดูแลและให้แน่ใจว่าของที่ส่งไปนั้นเนี่ยจะไปถึงผู้ที่รับความเดือดร้อนอย่างแท้จริง อีกวิธีหนึ่งก็เพื่อจะอธิบายให้เห็นนะครับว่าอะไรบ้างเป็นสิ่งที่เราคนเมืองสามารถทำกันได้เพื่อจะช่วยทำให้ลดปัญหาที่เกิดขึ้นจากการอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจเรื่องปัญหาภาวะโลกร้อนปัญหาภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งการที่เราจะไม่ทิ้งขยะเราจะลดการใช้พลาสติกที่ไม่จำเป็นของเหล่านี้มันไปขวางทางน้ำนี่เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นธีมของงานเนี่ยจะชื่อว่างานเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยากนั่น
ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าทำให้ผู้คนที่เป็นคนเมืองนะครับเวลาไปเที่ยวในงานนั้นเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสสัมผัสกับความรู้สึกว่าเขามีเพื่อนร่วมชาติของเขาและเขาได้ร่วมกับน้ำพระราชหฤทัยน้ำพระทัยแล้วก็น้ำใจคนไทยเป็นจำนวนมากเนี่ยที่ออกไปช่วยกันมาโดยตลอด 27 ปีภายใต้แนวคิดเรื่องการแบ่งปันพอเพียงและยั่งยืนครับ
ครับ
อืม
งานนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะจัดขึ้นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนและที่ไหนครับท่านครับ
งานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงเป็นเวลา 10 วันไปจนจบวันที่ 11 ธันวาคมนะครับวันนี้วันที่ 2 ก็จะจัดไปจนถึงวันที่
ค่ะ
11 ธันวาคม งานมีตั้งแต่เช้า 9 โมงเช้าไปถึง 2 ทุ่มสถานที่จัดคือที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งอยู่ติดกับรถไฟฟ้ามีทั้งหมดรถไฟฟ้า BTS นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินที่แล่นไปทางมูลนิธิได้จัดให้มีรถ ตู้ไปรอรับสำหรับคนที่ลงมาแล้วอยากจะมาที่งานและไม่อยากจะเดินมาหรือบางกรณีอาจจะมีเกิดมีฝนตกก็จะได้สามารถอาศัยรถตู้ฟรีเนี่ยพามาที่งานได้ที่สวนเองก็มีที่จอดรถมีลานจอดรถนะครับหรือสำหรับท่านที่มาจากต่างจังหวัดมาที่สถานีบขส.สวนนี่อยู่แทบจะเรียกว่าอยู่ตรงข้ามกับสถานีบขส.ในปัจจุบันที่หมอชิดนะฮะแล้วก็ทางด่วนก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็มาตรงนั้นได้โดยสะดวก ส่วนในงานนั้นก็นอกจากที่มี สินค้ามาจากร้านพระบรมวงศานุวงศ์โครงการหลวงต่างๆที่มาจัดจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ยังจะมีพวกอุปกรณ์ข้าวของหรือว่าของที่ระลึกที่ชาวบ้านเป็นคนทำ มี ขนมที่หาทานยากขนมไทยหาทานยากนะครับจากสมาคมชมรมอนุรักษ์ขนมไทยเนี่ยเขาก็มาร่วมออกหน่วยออกงานกับเราด้วยชมรมของแม่บ้านกองทัพเรือทหารอากาศทหารบกหรือว่า มูลนิธิอื่นๆที่มีส่วนร่วมงานกับพวกเราในสนามนั้นเนี่ยเขาก็มาออกงานเอาของดีของเขามานำเสนอมีสมาคมภริยาอัยการสมาคมภริยาข้าราชการกระทรวงกลาโหมชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรม
ครับ
ร้านค้าชุมชนกระทรวงมหาดไทยร้านโกลเด้นเฟสเหล่านี้สมาคมแม่บ้านทหารเรือทหารตำรวจเหล่านี้มาร่วมกันนะร้านวันศุกร์จากกรมราชทัณฑ์แล้วก็ถ้าเป็นภาคเอกชนนั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หอการค้าสภาอุตสาหกรรม เครือสหพัฒน์เมืองไทยประกันชีวิต King Power The Mall กลุ่ม Central แล้วก็ BJC เจริญโภคภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมาร่วมกับเรานะครับร้านออกร้านแต่ว่าจะมาซื้อของจะมารับประทานอาหารซื้อขนมหรือมารับข้อมูลแบ่งปันความรู้จากงานเทศกาลหรือเข้าไปร่วมในกิจกรรมกับเรานะครับ
อืม
งานหลายอันที่คนเข้ามาแล้วอาจนึกไม่ถึงเลยก็คือว่ากล่องนมเนี่ยนะครับกล่องนมที่เด็กดื่มแล้ว
ครับ
ได้ถูกเอาไปบีบอัดกลายมาเป็นหลังคาครับ
โอ้
เป็นแผ่นหลังคาเวลาที่น้ำท่วมแล้วพัดพาบ้านผู้คนหายไปทั้งหลังเขาไม่มีที่อยู่อาศัย จำนวนหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปอยู่ตามเต็นท์แต่สำหรับบ้านของกลุ่มที่หายทั้งหลังจริงๆอย่างนี้เนี่ยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาร่วมกับ กลุ่มบรรเทาสาธารณภัยนั้นเนี่ยเราก็จะไปสร้างสิ่งที่เรียกว่าบ้านเหล็กบ้านเหล็กคือการเอาโครงเหล็กเนี่ยไปประกอบที่ออกแบบมาแล้วนะตั้งแต่ต้นสามารถทำให้มันกลายมีผนังหลังคาฝาผนังมีบันไดขึ้นไปเขาอยู่ได้ลักษณะที่เป็นบ้านมีปลั๊กไฟฟ้าให้ใช้มีแสงส่องสว่างแล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังคารุ่นแรกๆนั้นเนี่ยยังเป็นหลังคาเหล็กตอนหลังเนี่ยกลายมาเป็นหลังคาเขียวก็คือหลังคาที่ทำมาจาก กล่องนมเอามาบีบอัดนะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันกันน้ำน้ำหนักเบาแล้วก็ ดูดซับเสียงเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาใหม่นั้นเนี่ยถ้าเป็นใช้สังกะสีหลังคาเหล็กเหล่านั้นมันจะเสียงมันดังแต่พอเป็นหลังคาเขียวนอกจากเอาขยะสามารถมาบีบอัดให้มันกลายเป็นวัสดุใช้ประโยชน์แล้วผู้ที่ไปอยู่อาศัยก็ไม่ร้อนเพราะมันเป็นฉนวนกันความร้อนเดี๋ยวนี้เราทำมาถึงขนาดที่เป็นว่าไม่ใช่แค่ทำหลังคาแต่ทำเป็นฝาผนังได้หมดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเสียงจากข้างนอกก็จะเข้าไปรบกวนน้อยความร้อนจากข้างนอกไอร้อนข้างนอกก็เข้าไปรบกวนน้อยในช่วงเวลาที่คนเขากำลังมีความทุกข์จากเรื่องน้ำท่วมบ้านพัดพาหายข้าวของเสียหายนั้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่พระองค์หญิงท่านทรงห่วงใยเสมอและท่านทรงมีชื่อเสียงในเรื่องการที่ท่านทรงเลี้ยงดูพระธิดาของท่านมาตั้งแต่เล็กเองท่านทรงเป็นแม่ครัวท่านสนใจงานครัวดังนั้นคนจะรู้จักตับบดเสวย ซึ่งก็บอกว่างานตับบดของที่พระองค์หญิงท่านเป็น ผู้ผลิตสูตรและบางครั้งเป็นผู้ ปรุงขึ้นมาให้เองนั้นแล้วก็มีจัดจำหน่ายในปีหนึ่งไม่กี่ครั้งนั้นเนี่ยคนก็จะนิยมไปซื้อรับประทาน นอกจากนั้นแล้วเนี่ย บรรดาน้ำพริกน้ำแกง ต่างๆที่จะใส่เข้าไปในถุงยังชีพนั้นเนี่ยพระองค์ท่านทรงชิมเองเสมอแล้วก็ทรงชิมจากในตลาดหลายยี่ห้อเพื่อจะให้แน่ใจว่าของที่ไปถึงในถุงยังชีพนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่เอาไปแค่ยังชีพแต่ต้องเอาไปแล้วทานแล้วรู้สึกอร่อยได้ด้วย สุดท้ายก็คือว่าในงานเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ารถ ปรุงอาหาร
ครับ
รถปรุงอาหารนั้นเนี่ยเป็นการออกแบบ ของเอารถใหญ่มาปรับปรุงให้มีครัวอยู่ข้างในเลยนะครับ พระองค์หญิงท่านรับสั่งว่าเวลาที่คนเดือดร้อนจากน้ำท่วม อากาศเย็นสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้คงไม่ใช่แค่เรื่องให้เขาไปหุงหาอาหารด้วยการแจกข้าวสารอาหารแห้งไปเฉยๆแต่บ่อยครั้งถ้าเราสามารถไปทำอาหารปรุงสุกและรสชาติอร่อยร้อนๆให้เขาทานกำลังใจเขาจะดีและข้อผลพลอยได้ไปด้วยก็คือพวกบรรดาเจ้าหน้าที่ที่เขาไปช่วยงานอยู่นั้นเนี่ยบ่อยครั้งเขามีแต่ข้าวห่อเล็กๆไปถ้าเขามี อาหารปรุงสุกพร้อมทานอร่อยร้อนๆก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้น ทอดไก่ของที่รถปรุงอาหารของเราเนี่ยรถประกอบอาหารที่ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพานั้นเนี่ยเมื่อออกไปที่ไหนแล้วเนี่ยก็จะจอดแช่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นเวลาเท่าที่สามารถให้เราจอดอยู่ตรงนั้นได้มันก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็อาสาสมัครที่เข้าไปช่วยเหลือราษฎรในยามเดือดร้อนเนี่ยได้เป็นอย่างดีรถปรุงอาหารวันนี้ก็จะมาจอดอยู่ในงานนี้ตลอดนะครับแล้วก็มีการปรุง ไก่ทอดแล้วก็สูตรต่างๆด้วยที่เขาเคยทำเนี่ยเพื่อให้ประชาชนที่มาเดินในงานเนี่ยรับประทานฟรี เวลารับประทานฟรีเสร็จแล้วเราก็จะยินดีนะครับว่าถ้าหากว่าเขาจะยินมีจิตศรัทธาร่วมบริจาคให้ตามอัธยาศัยเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกไปนั้นเนี่ยก็มุ่งหมายที่จะช่วยทำให้น้ำใจจากพี่น้องราษฎร น้ำพระราชหฤทัยมุ่งไปถึงในพื้นที่น้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่น้ำท่วม มากๆน้ำท่วมหนักๆน้ำท่วมนานๆบ่อยครั้งเวลาที่เราสังเกตนะครับ เวลาผู้คนคนชั้นกลางจากเมืองส่งของสัมภาระไปช่วยเหลือคนในพื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ไม่มากพอเขาจะไปในจุดที่เขาไปสะดวกทีนี้ในจุดนั้นเนี่ยก็จะมีหลายหน่วยหลายเจ้าเนี่ยก็ไปแจกของถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนที่อยู่ใน คุ้งน้ำนั้นเนี่ยได้ก่อนแต่คนที่อยู่ในคุ้งน้ำถัดไปที่อาจจะอยู่ลึกเข้าไปถึงยากนะเขาก็จะยากมากที่เขาจะมารับความช่วยเหลือเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มูลนิธิก็จะทำแผนเอาไว้ในการสื่อสารกับทางนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดว่าขณะนี้ ต้องการความช่วยเหลือแล้วหรือไม่ถ้าต้องการความช่วยเหลือต้องการให้ไปที่จุดใดต้องการกี่ถุงต้องการสำหรับกลุ่มคนประเภทใดเรามีถุงอยู่3ประเภทนะครับถุงยังชีพนั้น ก็คือถุงที่เป็นสำหรับ ผู้คนธรรมดา อันนี้จะเป็นถุงสีส้มถุงสี
ครับ
ม่วงส้มกับม่วงเนี่ยนะครับ
ฮะ
น้ำหนักประมาณ20กิโลกรัมทีเดียวนะครับแต่ว่ารับไปแล้วเนี่ยอยู่ได้แน่ๆมีตั้งแต่รองเท้าแตะ ผ้าอนามัยไปจนกระทั่งอาหารการกิน หรือแม้กระทั่งนะครับ ถุงไม้ถุงมือ ถุงดำเพื่อจะใช้แทน ห้องสุขาจำเป็นของพวกนี้ หรือแม้กระทั่งในกรณีน้ำท่วมหนักๆเนี่ยคนน่าจะลืมไปว่าน้ำท่วมวัดด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ
แล้ววัดประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่จะวัดอยู่ข้างน้ำทั้งสิ้นเลยเพราะสมัยก่อนคนไทย
ฮะ
สัญจรไปมาโดยทางน้ำ น้ำท่วมเมื่อไหร่วัดโดนก่อนเมื่อนั้นแต่คนอาจจะนึกถึงวัดน้อยเพราะนั้น
ฮะ
พระองค์หญิงก็ทำให้มีถุงสีจีวร อันนั้นก็เป็นของโดยเฉพาะเลยครับที่สำหรับใส่ให้กับถวายพระสงฆ์ที่ถูกน้ำท่วมเพื่อท่านจะได้มีข้าวของที่ท่านต้องใช้ในฐานะที่ท่านเป็นสงฆ์ของที่อยู่ในนั้นก็จะออกแบบมาให้เรียบร้อยเลยครับว่าเหมาะแก่การที่ใช้งานของพระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับ
ค่ะ
ครับ งานนี้นะครับก็จะจัดขึ้นวันที่2ถึง11ธันวาคมนะฮะก็จะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการเกี่ยวกับพันธกิจของมูลนิธินะฮะเรื่องของการเฝ้าระวังบรรเทาทุกข์ฟื้นฟูกันครบวงจรแล้วก็การจำหน่ายสินค้าต่างๆด้วยนะครับงานนี้ จัดขึ้นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับท่านครับ
จัดขึ้นตั้งแต่เช้า 9 โมงเช้าแล้วก็ไปปิดงานตอนประมาณ 2 ทุ่มของแต่ละคืนครับ
ครับ
โดยที่จะมีแสงส่องสว่างให้นะครับเวลาที่เข้าไปก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเข้าไปแล้วจะมืดหรือไม่เพราะสวนมีขนาดใหญ่มากครับและแม้กระทั่งท่านที่ไปกลางวันเอง หากว่าท่านเดินในงานแล้วท่านยังไม่จุใจสวนนี้ก็มีขนาดใหญ่พอมีพันไม้แปลกๆตาที่สะสมมาจากทั่วประเทศไทยนะครับพันไม้หายาก
ครับ
ก็ให้สามารถเดินได้อย่างร่มรื่นครับ
อืมครับ ฮะเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านวีระศักดิ์ โควสุรัตน์กรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับครับก็เชิญชวนนะครับเที่ยวงานเพื่อนพึ่งภา 2565 นะครับปีนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่
2ค่ะก็คือวันนี้
ครับ
วันแรกนะคะไปจนถึง11ธันวาคมเรียกได้ว่าเกือบตลอดทั้งวัน9โมงเช้าถึง 2ทุ่ม
ครับ นะครับที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรครับ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะฮะก็จะได้พบกับนิทรรศการต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็นิทรรศการเกี่ยวกับพันธกิจของมูลนิธินะครับที่สำคัญเนี่ยคุณนรนาถคือการ
ค่ะ
นอกจากการเยียวยาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นแล้วดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเรื่องของอุทกภัยให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดแล้วก็มีการดูแลป้องกันการสูญเสียบรรเทาทุกข์ผ่านวิธีการต่างๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนกับสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปกันได้ 2-11 ธันวาคมนี้ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรครับ